อุ๊กกี้ เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปที่ตอกครุฑตอกครุฑนะคะตอก
ตอกครุฑ
ตอกครุฑนะคะวันนี้เราจะไปตอกครุฑ
ไปดูครุฑกัน
เนาะ
อืม
มากับเดบบี้นี่
ไปไหว้พระครุฑมาแล้ว
ต้องไหว้แล้วก็ โดน
เรียบร้อยนะ
ฮะใช่เราขอเสร็จแต่ไม่ได้ดูต้องเข้ามาแล้วอะ แม่มาแล้ว วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ แม่มาแล้ว
อิ่มบุญฮะ
เมื่อกี้ได้ได้เก็บภาพตรงหน้าศาลพญาครุฑไว้ไหมคะ
แม่มา เรียบร้อยเรียบร้อย
เก็บเรียบร้อยครับ
ถ่ายแม่ด้วยแม่มาแล้ว
ใช่ เนี่ยเขาสอบฟรีได้ชั่วโมงหนึ่ง
นี่ก็หน้าใหญ่สิ
เดี๋ยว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 
แอบมากินคนเดียว
นี่คือไอติมครับ present รสของตัวเองครับ
ไอศครีมรสไทย
อันนี้รสชาไทย เอ้ย ชานม
นม
รถมหาชนก
โอจิชะโอจิชะ
อร่อยอ่ะ
โฮจิชะ เย็นไหม
อันนั้นกินใหม่เหรอ
เราอยู่ที่
สารหมู
สะพานปีกุลนะครับ ก็จะมีหมูอยู่ อนุสาวรีย์หมู เราไม่กินหมูป่า แต่เมื่อกี้เรากินหมูปิ้งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกไม้
ฮะ นี่คือแก๊งสารหมู
เราจะได้งานกันแบบหมูหมู
ขอให้ทุกคนหมูหมู
ขอให้อะไรแล้วก็หมูหมู
โปรเจกต์จบอย่างหมูหมู
หมูปิ้ง หมูปิ้ง
หมูปิ้งก็กินมาแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเอาของวางตรง island ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปไหว้
อันนี้คือ
สมัยรัชกาลที่ห้า
โอ้โหเหรอ
คิดเอง พ่อเขียนไว้
สามสิบคือ emblem ปะ
Royal Emblem
และตอนนี้อ๋ออ๋อ
ช่างไว้ไง
เราอยู่ที่
พิพิธภัณฑ์
พันสยามมิวเซียมไม่เอาพิพิธภัณฑ์ไทย
อ๋อสยามมิวเซียม
สยามมิวเซียม วันนี้มีตลาดนัด อ่ากรุณาส่องให้ดูอ่านี่นะคะทุกคนสามารถนั่งได้
โอ้ยดูดี
test test การนั่งทิ้งตัวแล้วเขาก็ไล่ไป
เราไปซื้อของกินแล้วมานั่งได้ไหม
ตอนนี้น่าจะร้อนนะคะ
มันเป็นน้ำอ้อยแล้วใส่นมเหรอ
น้ำอ้อย แต่ว่ามันจะใส่นู่นนี่นั่น เนี่ยมีให้เลือกน้ำอ้อยอัญชัน น้ำอ้อยเลมอน ไม่มีเลย
แกงน้ำอ้อย
เป็นเลมอนมะนาวสดหรือใส่เป็นกลิ่นเฉย
ถ่ายรูปเฉยๆ
นี่ไงเดฟชุดนี้เรามีครบเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเห็นปะ
โอ้เมื่อกี้ได้นี่ไป
ใช่ใช่เออมันจริงๆเราเหลืออีกเหรียญหนึ่งเพราะว่าเหรียญสวยแล้วเรามีครบแล้วเราก็เลยเก็บครบเป็นเหรียญเนี้ย
สิบแปด
เนี่ย มันไม่ใช่เหรียญพลาสติกมันเป็นเหรียญหมดตังค์แค่นี้
นี
หมด่ไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะคะ
ได้อันไหนมาบ้าง
ได้อะเปล่าเปล่าเปล่าอันนู้นได้ได้ธงชาติมาค่ะเห็นไหมคะธงชาติ
นี่ธงชาตินะคะธงชาติครับ
ใช่
เออสำล้อน่ารักอะ
เออ
จึ๊บอุ้ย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 เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสับอะให้น้องเขาเปิด
ฮะ
เฮ้ย ที่มีความสามารถ
อันนี้เป็นสอง
เฮ้ย รู้เลยอะ น้องเก่งมาก
อ่า
โอ้น้องยักษ์
เฮ้ย อันนี้น่ารักนะคะเซตนี้
แต่มันไม่เป็นใสๆแบบของเขาอะ
มันคนละเซตแล้วค่ะ
โอ้ยอยากได้น้องเนี่ย
เนี่ยเนี่ยอะสุ่มเลยค่ะ ถ้าถ้าอยากได้พวก
อันแล้วเมียนใหญ่เมียนใหญ่
อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องสุ่มมึงสุ่มกันเลยถ้าสองสามสุ่ม
เฮ้ยยักษ์อ้วนโคตรน่ารักยักษ์อ้วน
มันต้องมี
เด็กๆทำอะไรกันครับ
กล่องสุ่มค่ะอันนี้
เออจริงเนาะ เพราะของเราอะ450 ก็ได้มาตั้งหลาย
หายักษ์เหรอ
หายาก
อันนะ
หายาก
เฮ้ยเดี๋ยว อันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยสามอันทั้ง 450 เอง
เอาแต่ละเด็ก
เท่าไหร่จ๊ะสามกล่อง
ปกติเราปกติเราสุ่ม ปกติเราสุ่มเดียวก็ 360 แล้วอะได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้
ใช่สุ่มเดียวก็แม่งได้ตัวอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ช่วยคนไทยช่วยคนไทยนะคะ ช่วยคนไทย
ๆอุ้ยตื่นเต้น
อุ้ย
คำคำเร็วครับ
ตื่นเต้น
อุ้ย
ได้ยักษ์เลย
นั่นไง อุ้ยได้ยักษ์อ้วนด้วยอะ
ยักษ์เขาให้ทุกตัวนะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารัก
แต่อันนี้ก็คือไงก็เป็นสีเทาสิใช่ไหม ได้ตัวกินเลนสีแดงอ่
อุ้ย
พี่อุ้มพี่อุ้มพี่อุ้มมาแล้วพี่อุ้มสงสัยพี่อุ้มต้องยก
ะ
อุ้ยสีทอง
บล็อก
สีทอง
สีทอง อุ้ยได้ตัวเอง
โอ๊ย
ได้ตัวเอง
จระเข้เหรอ
แหม่
ไปเล่นตรงโน้น
มังกรโคโดโมะ
เดี๋ยว
โคโดโมมันโคโดโม
เรากำลังคิดว่า
อุ้ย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 ช่วยมากเลยแกเราได้สองตัวเลยอะได้คู่อะ
โอ้ ย คู่กัน
ที่วัดอรุณไง
อุ้ยดูเล่นอะดูดิดูมันดิ
พวกมึง คือกลุ่มนี้มันกูบอกแล้ว อีสองคนนี้ไม่มันไม่เคยจบแค่นั้นนะคะ
อันนี้แกะแล้วแกะแล้ว
อีสองคนนี้มันไม่กินกัน
โอ้
อ๋อ
อาจจะมีตัวพิเศษ
ก็คือเหมือนกล่องสุ่มเลย เหมือนของเล่นทุกกระกาละทั้งตัว
อาจจะมีตัวพิเศษ
ที่เรา
ตัวจริงเว้ย ตัวจริง
นี่
คนจริง
เรามีตัวนี้เรามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
กูไม่กะจะเก็บเลยนะ มันออกมาตั้งนานแล้วในที่สุดกูก็ตายน้ำตื้นมากอ่ะ กูอีกลุ่มนี้คือกลุ่มเสียตังค์กูไม่น่า
ทำไมต้องหงุดหงิดทำไมต้องหงุดหงิด
กู กูมีตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้
ตรงนี้เขา activate แล้วไม่รู้
ตัวนี้
work หรือเปล่า
วิตัวนี้
ของมินมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ของเรามีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ของของเขามีตัว
โอเค
นี้ตัวนี้ตัวนี้
แสดงว่า activate แล้ว
ของไอ้นุ๊กมี
ของไอ้นกมี
มีอะไรบ้าง
ตัวนี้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 มึงเห็นกูกะหลับตาเหรอ
ตัวนี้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  เอาจริงนะของฝากถ้ามาเที่ยวตรงนี้เวลาแฟนเราเราก็จะถ่ายรูป
กรุณาโชว์สมบัติเข้าชมฟรี
โอ้ย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เราอยู่ที่ร้าน
อ่านชื่อให้ถูกด้วยอ่ะเร็ว
อ่ะซะ
อาซะ
อ่ะ ออกเสียง
อาฮีซะ
ซะ
พูดสามรอบ
อ่า
ไอ้ซะ
เหมือนเป็นโรงเรียนเลย
อ่ะเขาก็มีนะ แต่นี่ก๋วยเตี๋ยวแกง
อืมก๋วยเตี๋ยวแกงเพิ่มความอ้วนตรงนี้ จะทีไหม
อ้าวแล้วเนี่ยน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ยังไม่เห็น
เอ้าเมื่อกี้บอกเอาน้ำเปล่าไม่ ยังไม่รู้อย่างนี้หรอ
สร้าง moment
ซ้อมซ้อม
สร้าง moment อืมป้อนอาหารคาบิล่าเอาหยิบคาบิล่ากินเอง
มันกินเองได้
อย่างนี้ได้ อ่ะโอเค เบอร์โทรศัพท์เราสองสองเบอร์ต่อกันศูนย์เก้าสี่แปด
แปด
ก็ดีแล้ว
เฮ้ย เราได้วิธีใหม่โดยที่ไม่ต้องปล่อยยิงฉุบแล้วว่า
ไม่เพราะเราเป็นคนกลาง อู้ไหวไหมหน้าตาเพื่อนโกรธ
มึงคะแต่เบอร์โทรศัพท์มึงอ่ะ มันบวกกันแล้วมันตรงพอดีนะ มันก็วนกันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ส่งส่งแล้วคนชนะเป็นคนเลือกว่าจะกินหรือไม่กินก็ได้แบบว่าให้สิทธิ์คนชนะ
หนึ่งสองสามเยี่ย
กูว่ามึงคนละครึ่งเถอะ
กูจะกินเองจ้า
คนละครึ่งไป
อ๋อไม่ชอบกินเหรอโอ้ยติดเล่นเหรอเราอะฮะอ่าเน่เน่ฮะเน่เน่
ทำไมอ่ะหนูไม่หันหน้าให้เขาถ่ายรูปเหรอ
ของดี bye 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 วิธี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 ป้ายเพื่อนเราจะป้ายป้ายอย่างนี้เหรอ
Finally
ที่พวกเรารอคอย
ไข่แดงน้อย
มันมัน
อ๋ออันนี้อันนี้ขาดอันหนึง
เอาไปก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยอันนี้ขาดอันหนึ่งรสมันเย้ของเราทั้งหมด